Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel.
กลองกลองกลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงกลองกลองกลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนลง mod นะครับก็เป็น mod ท้องฟ้านะครับก็ลงได้ทั้งFiveM นะครับแล้วก็ออฟไลน์นะฮะอันนี้ก็จะเป็น Aurora นะครับเป็น mod ท้องฟ้าแสงเหนือประมาณนี้เลยนะครับแบบในรูปเลยนะครับไม่กินสเปคด้วยนะครับนี่เดี๋ยวสอนลงกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับจะลง ของออฟไลน์นะครับนี่เขาก็จะมีวิธีลงอยู่นะฮะนี่ก็อ่านตามนี้เลยนะครับนี่ลงง่ายๆนะโดยการใช้ OpenIV นะครับส่วน FiveM นะครับก็มาเรามาทำการเริ่มกันเลยดีกว่านะครับให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับนี่ โอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ทำการกดเซฟไปนะครับโอเคแล้วก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับโอเคเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการกดคลิกที่ไฟล์เลยนะครับ นี่นะครับก็เปิดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับไปเปิดหาโฟลเดอร์FiveM แบบนี้เลยนะครับคือพี่สร้างโฟลเดอร์ FiveM ไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับนี่ก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับทำการเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับแล้วก็ไปอันที่2นะครับนี่กดคลิกเข้าไปที่อันที่2นะครับแล้วก็ไปที่แพลตฟอร์มอันนี้นะครับนี่อันนี้เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนี้นะครับให้เรานะฮะทำการตั้งชื่อนะครับคำว่า texture นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะฮะนี่ T E X นะครับ T แล้วก็ U นะฮะแล้วก็ R E S แบบนี้เลย texture นะครับโอเคแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับที่เราสร้างนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็หลังจากนี้นะครับเรามาที่ตัว mod ท้องฟ้านะครับให้เราทำการคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์อันนี้นะฮะ โอเคแล้วก็จะเห็น อันนี้นะครับ skydome นะครับ .yt นะครับให้เราทำการนำไฟล์นี้นะฮะลากใส่มาในนี้เลยนะฮะ แค่นี้เองนะครับอันนี้เราก็ทำการปิดไปเลยแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็ทำการเข้า FiveM กันเลยนะคุณผู้ชมไป โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในFiveM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการเข้าไปทดสอบนะครับ mod ท้องฟ้านะครับในเซิร์ฟต่างประเทศแล้วกันนะก็เป็นเซิร์ฟแนวพวก drift รถนะครับมีรถ mod ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับก็จะมีเมนูแอดมินให้ใช้ด้วยนะครับก็สามารถเข้ามากันได้นะครับพิมพ์ค้นหาไปเลยนะคำว่า RSM แค่นั้นเองนะครับโอเคส่วน mod ท้องฟ้านะครับที่เราลงไปนะก็เป็น mod แสงเหนือนะครับก็เดี๋ยวลองปรับเวลาดูนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับ โอเคก็ลองปรับสัก3 ทุ่มนะครับนี่เป็นไงเฮ้ย โคตรเท่เป็นไงโอ้โห อย่างสวยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะ FPS ก็วิ่งเกือบ100เลยนะดูมุมขวาได้เลยนะครับนี่ วิ่งอยู่ประมาณ99นะครับอันนี้คือเซิร์ฟต่างประเทศนะครับอาจจะมี lag หน่อยนะครับไปเราลองไปขับรถเล่นกันดีกว่าคุณผู้ชม ดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ ตัวเกมนะครับเดิมๆไม่ได้ลง mod ภาพสวยนะครับแต่ว่าลงแค่ mod ท้องฟ้าอย่างเดียวนะ ไม่กินสเปคเลยนะครับอันนี้คือวิ่งในเมืองนะชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการลองปรับ ประมาณสักเที่ยงคืนนะครับอันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะฮะ นี่สภาพอากาศก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ลองปรับช่วงตอนแบบฝนตกดีกว่านะครับ โอเคปรับเป็น Extra เป็น clear นะครับ ก็ลองไล่ปรับดูนะครับอันนี้ก็คือแบบช่วงตอนฝนตกนะคุณผู้ชม นี่นะครับ โอเคก็แนะนำว่าให้ปรับเป็น Extra Sunny นะครับนี่มันจะสวยงามกว่านี้นะฮะประมาณนี้เลยนะ ถือว่าเท่เลยนะ โอเคตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรง ใจกลางเมืองนะครับนี่ก็จะมีคนนะครับอยู่กันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ FPS นะก็วิ่งอยู่ประมาณ70 บวกๆนะครับตอนนี้ก็80แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถนะครับของต่างประเทศนะที่ลงเอาไว้นะครับนี่มีแลมโบด้วยนะครับ โอ้ท้องฟ้าสวยงามว่ะบอกเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสับ mod ท้องฟ้า Aurora นะครับก็เป็น mod แสงเหนือนะบนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะครับที่สอนลงกันไปนะครับง่ายๆนะฮะโอ้โหไม่ถึง10นาทีก็ลงได้แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือไม่ถึง10นาทีนะครับลงเป็นแน่นอนนะครับทำตามคลิปนะครับอย่าข้ามขั้นตอนนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก